สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวศรีบุญเรืองครับผม มื้อนี้จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งการเก็บบักส้มครับผม นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงเช้าครับผมอุณหภูมิประมาณ10 องศาครับผม พาพี่พาน้องไปเบิ่ง เพิ่นเก็บบักส้มครับว่าสิเป็นไงไปรับชมเลยครับสวัสดีครับผม เอาไว้โฟโต้บายาหรือบายา โอ้โทษนะโทษนะตบ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
ครับผม ครับ บลาใบเพิ่นเก็บมาแล้วครับผม เก็บส้มครับ อันนี้เพิ่นก็กำลังเก็บอยู่ครับผมเก็บได้หลายร่องแล้วนะครับผมนี่ครับส้ม เก็บส้มนี่ส้มมันหล่นครับผม บ่เอาครับ โอ้หลายแห้งครับพี่น้อง ถ้าแม่นบ้านเฮาเอาเบิดครับเนี่ยอันนี้เพิ่นถิ่มครับผมมัน หล่นครับเพิ่นบ่เอาครับ ครับผม คนไทยจะบ่ได้เก็บนะครับอยู่นี่จะเป็น คนอาหรับครับผมมาเหมาเก็บครับเป็นบล็อกบล็อกครับ เก็บแล้วก็จะมีคนมาขับรถตักขึ้นไปใส่รถเทรลเลอร์อีกเทื่อนึงครับผม ผมจะได้พาพี่พาน้องไปเบิ่งครับผม เนี่ยบล็อกนี่ก็เต็มแล้วครับ ผมมีหน้าที่แค่มาเบิ่งนำเพิ่นซื่อนะครับ อ๋อมันเต็มแล้วเพิ่นก็ไปเทบล็อกใหม่ไปเรื่อยๆครับผม ก็จะมีรถ แล่นเข้ามาตักอีกเทื่อนึงครับ ครับส้มโอ้งามๆเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ มื้อนี้เก็บ2สวนครับผม สวนหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ เป็นอาทิตย์นึงแล้วครับยังเก็บเสร็จ ส้มงามๆเลยครับพี่น้อง ครับผม โอ้แต่หน่วยใหญ่ครับพี่น้องโอ้ใหญ่ครับ พาพี่น้องไปเบิ่งอีกเทื่อนึง นี่ครับ กำลังเริ่มนะครับผม มันจะมีบันไดพร้อมครับผม เหมาเก็บกันเลยนะครับผม แต่ว่าบ่รู้ว่าบล็อกจักบาทครับผม บ้านเพิ่น เพิ่นมาเหมาเก็บครับผม คนหนึ่งก็อยู่ประมาณ โอ้ ได้หลายบล็อกอยู่ครับผม แต่ละมื้อ แต่ละคน จะเป็นร่องเป็นร่องนะครับ ร่องละคนละคนครับผม งานหลักๆของผมมื้อนี้คือย่างเบิ่งนำเพิ่นแหละครับผม บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับมื้อนี้ งานเดินครับ เบิดมื้อเลยครับ ฝั่งนี้บ่ทันเก็บครับผม โอ้ งามคักครับพี่น้อง ถามเพิ่นคร่าวๆมา เพิ่นว่าบล็อกหนึ่งประมาณ 70 หรือ 60 นี่แหละครับ 60 เชคครับผม บ้านเฮาก็จะประมาณ 600 นะครับ ประมาณนี้แหละครับ แต่ราคาเนี่ยผมก็บ่มั่นใจปานใดครับผม ต้องถามเพิ่นเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ โดยรวมประมาณนี้แหละครับผม โอ้ งามหลายครับพี่น้อง โลนถิ่มกันหลายคือกันครับผม โอ้ เต็มพื้นเลยครับ ส้มนี่จะเป็นส้มคั้นน้ำนะครับผม ข้างในจะเป็นเนื้อสีแดงครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอันที่มันแตกแล้วครับผม นี่แหละครับ จะเป็นสีแดงประมาณนี้แหละครับผม ส้มคั้นน้ำครับผม โอ้ งามหลายครับพี่น้อง เสียดายหน่วยมันหล่นครับ แต่เพิ่นเฮ็ดงานเหมาเพิ่นก็ต้องเร่งครับผม เร่งเก็บ ได้หลายก็ได้เงินหลายครับผม ได้หลายบล็อกครับ แต่ละบล็อกก็ โอ้ ก็ใหญ่อยู่ครับผม โอ้ งามๆเลยครับ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดสิมาเฮ็ดงานอิสราเอลเบิ่งไว้ครับผม ผู้ใดจะได้มาลงป่าส้มครับผม ภาคกลางตอนล่างครับ ก็เป็นแนวทางให้คนใหม่ที่กำลังจะมาครับ ศึกษาไว้ครับผม นี่นะครับ เต็มต้นเลยครับผม อันนี้ก็บล็อกเปล่าครับ ผมจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งตอนเพิ่นเอารถขึ้นรถบรรทุกอีกเทื่อนึงนะครับ ผม รถจอดรอเป็นที่เรียบร้อยครับผม วันนี้สามพ่วงครับผม ครับผม